กับ
อยากซื้อกับ หมูไม่กลัวน้ำร้อนชื่อพี่ธันวา พี่แกตามรายการมาตลอดนะฮะ
อยากซื้อกราฟ ก็ซื้อได้แต่ว่าโวสูง นะฮะเสี่ยงสูงนะครับ ทีนี้ จุดนี้55 25
ค่ะ
นะรับได้หรือเปล่ากับราคาตรงนี้ถ้าหลุดแล้วเราต้องหนีครับถ้ารับได้ก็ โอเคครับ
ถ้าถามราคาระดับนี้รับไม่ได้ก็ไม่ต้องมาถามแล้ว <laughs> น่าจะรับได้
ครับ
<laughs> ราคาขนาดนี้พี่แกยังไม่กลัวรับได้บอกมา จุดนี้ก็คือ55 บาทใช่ไหมฮะ
55.25 บาทครับ
โอเคได้จุดนี้ไปแล้วนะฮะ เชื่อว่าถามราคานี้นักเลงพออ่ะ ต่อไปหุ้น เดลต้าไหนๆก็ไหนๆละ จัดมา ถามหุ้นเมื่อกี้ถามคุณเอสละ
เดี๋ยว
ถามคุณจุ้ยต่อ
ดูที่โวก่อนโว33 บาท
ค่ะ
เฉลี่ยนะฮะเคลื่อนไหวต่อวัน33 บาท
ค่ะ
ก็
ค่ะ33 บาทเลย
มีของก็ต้องถือไปก่อน
จ้ะ
นะใครมีของถือก่อนส่วนใครที่อยากเข้า
ค่ะ
โอเคผมให้ดูจุดนี้ของ time frame 1 ชั่วโมงประกอบ
ค่ะ
ดูซิไหวไหมกับจุดนี้624ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
อะไรพี่เกิดอะไรขึ้นพี่มอนดาวเทียมตกจากฟ้า ไปดูไทยคมนี่ ขนาดนั้นเลยล่ะ มันลากไป12 บาท 6แล้วตกลงมา11 บาท 10ใครสอยดาวเทียมลงอะ ไส้แต่เขาก็ทำเหมือนเดิมนะไส้เหมือนเดิมน่ะ
ครับ แต่ว่า time frame weekly ยังถือว่าดีอยู่นะฮะ time frame weekly ยังถือว่าดีอยู่ ทีนี้พอมาดู time frame daily ดูซิว่า สิ่งที่โดนทิ้งมาวันนี้เนี่ยมันแรงจนกระทั่ง เราควรต้อง หนีหรือเปล่า
ค่ะ
10โอ้โห 11.40
ค่ะ
11.40 จุดนี้ครับ
จุดนี้ 11.40 นะฮะ
ตอนนี้ 11.20 ตอนนี้ 11.20
หลุดแล้วยัง หลุดแล้วหลุดแล้ว ไอ้ตัวนี้แหละกำไร50 ตังค์แล้วมันลากไปอ่ะ
ครับ
พี่ขายหมูไปแล้ว ได้50 ตังค์
ก็ยังดีฮะยังดีฮะ
เออ โอ้เข็ดเลยอ่ะเห็นป่ะไส้บนไส้ล่างเหมือนเดิมอะแต่เนี่ยพอเขาลากมาแล้วก็ลากไส้ แล้วก็ตบลงมานะฮะเจ้านี้เนี่ย เจ้าอะไรวะเนี่ยเจ้าจากไหนนะ ต่อไป หุ้นอะไรอีกนะฮะโอเคเดี๋ยวดูก่อนนะฮะนักทุน กราฟไปแล้วนะฮะ ท็อปไปท็อปไหม ท็อปราคาเดียวกับกราฟเลย
ท็อปยังไม่ซื้อครับ
ค่ะโอเคบ้านปูล่ะบ้านปูมันทำไมบวกขึ้นมา
โอ้บ้านปูวันนี้ย้อนกลับขึ้นมานะครับ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะฮะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเอาวันนี้ที่เด้งขึ้นมาเนี่ย คือถ้าจะให้ดีเนี่ยเขาต้องกลับไปเหนือ 14.60
กินยากบ้านปู
ถึงจะเชื่อเขา 14.60 ในรอบนี้รอบ
วิน
time frame daily
Time frame day นะฮะ บ้านปูนะฮะนักทุน มีหุ้นอะไรอีกนักทุนถามมาเลย GPSC อ่ะ GPSC
GPSC อ่ะ ดู time frame weekly ครับ weekly ยังดีอยู่นะฮะ ย่อมา 2-3 week ก่อนหน้านะครับแล้ว
ค่ะ
ไม่หลุด 64.75 week นี้เด้งกลับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น GPSC ยังดูดีอยู่
ค่ะ
พอมาดู time frame daily time frame daily หลังจาก ตกลงมาหลายวันเมื่อวานนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนแล้วแหละนะครับที่เขาสามารถเบรกเหนือ 68.75 บาท ด้วย volume ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น GPSC เมื่อเช้านี้พี่มั่งก็ถามกัน GPSC B กิมนะฮะ
ค่ะ
ไม่เอาหรอนะฮะผมมีราชอยู่แล้วนะฮะไม่เอา2ตัวนี้หรอ มานั่งดูแล้วเนี่ยจะเพิ่มอีกสักโลงก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ จ่ายค่าไฟเยอะนะ
ขออนุญาตเพิ่มตัวนี้
ค่าไฟแพงนะ
เป็นตัวใหม่อีกหนึ่งตัวสำหรับ
โอเค
GPSC ในการเปิดลองนะฮะแล้วก็ให้ดู
ค่ะ
stop loss ที่ 66 บาทครับ
ค่ะได้คอมเซเว่นฮะ
คอมเซเว่น โอ้โหไม่ปังเลยรอบนี้มือถือใหม่
แพง
ใช่แพงกับ ภาวะเศรษฐกิจนะตอนนี้โอ้โห ปาดเหงื่อเลยทีเดียวนะฮะอ่ะอย่างไรก็แล้วแต่
พี่ใช้11 Pro ต่อ
ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะฮะ
ฮะฮะโอเค
ตอบ 33.50 ครับ
ได้ค่ะกันต้นกันต้นมาเรื่อยๆอ่ะ
กันกุล ก็ถือได้นะฮะ
ค่ะ
ถือได้ส่วนใครที่ไม่มีของอยากจะเข้าก็เข้าได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าภาพใหญ่ weekly เมื่อ week ที่แล้วเบรกเหนือ 5.15 บาท ถือว่าสวยแล้วก็รอบที่ร่วงลงมา ปีนี้2รอบมา test แถว 4.80 บาทกว่าๆเนี่ยนะฮะแล้วก็เด้งกลับ แต่ว่ารอบนี้เด้งกลับแบบ
ค่ะ
เบรก 5.15 บาท มองเป็นชุดกลับตัวสำหรับการคุณ เพราะนั้น weekly สวย daily ก็สวยนะครับเพราะนั้นมีของถือไม่มีของซื้อ stop 5.30 บาท
อ่ะมาเรื่องของเราเอสศูนย์ซิลิยู โอ้ย คุณจุ้ยซี่
ผมว่าตัวนี้สำคัญขออนุญาตย้อนกลับมา
ค่ะ
dollar index ตัวนี้สำคัญที่ ส่งผลกระทบต่อสินทรัพย์ทั่วโลกเลย นะฮะพอดอลลาร์มันร่วงยูโรมันขึ้นเนี่ยสังเกตนะฮะกลยุทธ์ของเราในหลายๆ product ไม่ว่าจะเป็นทองคำ ไม่ว่าจะเป็น ดอลลาร์บาท นะครับ เราเปลี่ยนกลยุทธ์เนี่ยในช่วงวันสองวันเนี่ยเปลี่ยนกลยุทธ์หลังจากที่ มีการประชุม ECB นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ขออนุญาตก่อนที่ไปถึงนั้น แล้วก็ Single Stock Future ของเราอ่ะ ฝั่ง long เนี่ยก็มีเพิ่มมากขึ้นด้วยประเด็น นะครับเพราะฉะนั้น S50U22 ดูถ้าอาการวันนี้ผมว่าไม่รอด ขา short รอดยาก นะครับ stop อยู่ที่986ตอนนี้ยังแช่อยู่แถวๆ991นะครับผมว่าไม่รอดน่าจะโดน stop นะฮะ stop ที่986นะไม่น่ารอดละ นะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าดู time frame 1 ชั่วโมงประกอบเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า นะฮะ วันนี้ทั้งวันเนี่ยเขายกฐานในการเล่นนะฮะ คือไม่มีตกลงมาเลยนะฮะยกฐานเพิ่มสูงขึ้นนะตอนนี้เนี่ยฐานของเขาเนี่ยก็ยกไปแถวๆ989 988 ฐานเพิ่มสูงขึ้นเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผมว่ารอดยากบวกกับ ตลาดหุ้น ยุโรป นะตลาดหุ้นยุโรป ที่ก่อนหน้านี้เรามองว่า ได้รับผลกระทบเกี่ยวเรื่องของ inflation ค่อนข้างเยอะนะช่วง ประมาณ3สัปดาห์ที่ผ่านมาณตอนนี้เนี่ย มันเห็นชุดกลับตัวด้วยแล้วเหมือนกันสำหรับวันนี้ ดาวโจนส์เห็นก่อนแล้วตลาดหุ้นสหรัฐดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ เห็นก่อนแล้วณตอนนี้เนี่ยฝั่งยุโรปเนี่ยกำลังตามมาหลังจากสไลด์ลงมาเนี่ย พักใหญ่เลย ซึ่งวันนี้ถ้าสมมติว่า DAX ปิดเหนือ 13,050 จุด มองเป็นชุดกลับตัวของตลาด DAX ได้เลย ไม่ใช่แค่ DAX ผมให้ดู CAC 40 ฝรั่งเศสด้วยเหมือนกัน ส่ง pattern เดียวกันเลย ถ้าเบรกเหนือ 6,167 จุด มองเป็นชุดกลับตัว ซึ่งมันก็มาพร้อมกับหลาย ๆ ตลาดนะฮะผมยกตัวอย่างอีกหนึ่งตลาด ตลาดหุ้นจีนนะฮะที่ดาวมา 2-3 week นะฮะ เห็นชุดกลับตัวด้วยเหมือนกัน อันนี้คือฝั่งเอเชียนะครับ ส่วนแถวแถวย่านอาเซียนเนี่ยนะฮะฟิลิปปินส์เนี่ยยังไม่ฟื้น เวียดนามยังไม่ฟื้น อินโดนีเซียเนี่ยเป็นลักษณะของ sideway up เขาอยู่แล้วนะฮะส่วนเซ็ตวันนี้เนี่ยนะถึงแม้เราจะมองว่าโอ้โหเดลต้าเป็นขาใหญ่ลากอยู่ตัวเดียว แต่มันก็มีองค์ประกอบตัวอื่นด้วยไม่ใช่แค่เดลต้าตัวเดียว ถึงแม้ว่าเดลต้าจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะก็ตามนะครับ ก็เบรกเหนือ 1,645 จุด ก็ถือว่าน่าจะจบอาการ sideway แบบเนี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าจบเสร็จปุ๊บมันก็คือการเบรกนั่นเอง แล้วมันก็มีโอกาสไปต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยสำหรับเจ้าตัว S50 U20 U20 ที่เรารู้สึกว่า โอ้โห รอบนี้เทรดกันมาเหนื่อยมาก เนี่ยประมาณ 2-3 รอบล่าสุดเนี้ยเหนื่อยมากก็คือหลุดล่าง พอหลุดล่างเสร็จปุ๊บ โดนดึงกลับ เบรกบน โดนตบ เป็นอย่างเงี้ย 2-3 รอบ เพราะฉะนั้นใครเทรดตามผมช่วงเนี้ย 2-3 รอบล่าสุดเนี่ย ไม่ดี คือเสียตังค์นะฮะ แต่มันก็มักจะมาพร้อมๆกับจังหวะที่มัน sideway แบบนี้แหละนะครับ ในกรอบกว้างๆนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่ามันเบรกไปได้ ผมมองว่ามันน่าจะจบช่วง sideway แบบนี้แหละ เพราะในหลาย ๆ สินทรัพย์ที่ผมให้ดูไล่ยาวมาทั้งหมดเลย ตั้งแต่ดอลลาร์ ตั้งแต่ commodity ตั้งแต่ตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นยุโรป เอเชีย รวมถึงตลาดหุ้นบ้านเรา มันน่าจะเริ่มวกกลับขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขา short ดูแล้วน่าจะโดนรอบนี้ครับพี่มันครับไม่มีเสียงครับ
ก็ปิดไปนะฮะ สถานะฝั่ง
ครับ
short ค่ะ stop loss โดนเรียบร้อยแล้วนะคะนักทุนทองคำค่ะ
สำหรับทองคำก็บวกมาได้เรื่อยๆนะฮะ ทองคำเนี่ยรอบนี้แหมสวยงามนะการกลับตัวไม่กลับตัวแบบกระโชกโฮกฮาก ค่อยๆกลับตัวนะมันก็เลยเปิดโอกาสทำให้เรา
ค่ะ
ได้ take profit นะฮะได้
อืม
ปิด short เปิด long นะฮะแล้วก็พอปิด short เปิด long สักพักหนึ่งราคาก็ขึ้นมานะมัน
ค่ะ
บังเอิญว่ามันพอดีกับช่วง ECB ขึ้นดอกเบี้ยพอดี ทองล่าสุด 1727 เพราะฉะนั้นขา long ถือต่อไป stop loss 1701
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ
ใช่ แล้วก็มีในส่วนของ USD Future
ค่ะ
นะฮะเราก็เห็นภาพเหมือนกันว่าเขากลับตัวเหมือนกัน พร้อมๆกันเลยใกล้ๆเคียงกันช่วง period ระยะเวลา ล่าสุด 36.30 บาทขา short ถือต่อนะฮะ short USD Future Stop Loss 36.62 บาทครับ
ค่ะ ได้สัปดาห์นี้แค่นี้เจอกันวันจันทร์นะคะคุณจุ้ยซี่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นะก็เป็นข้อมูลของคุณจุ้ยนั่นเอง USDU 22ฝั่ง short นะคะนักลงทุนอ่ะ ก็แข็งค่าขึ้นมาในเรื่องราวของค่าเงินบาทต่อดอลลาร์นั่นเองนะ short ดอลลาร์อยู่นะตอนนี้ ค่ะ